วันนี้นะครับก็จะพามาชมวิธีการนะครับทำ ไข่ไดโนเสาร์นะครับ เฮ้ยเอาเปลี่ยนนั่นลงเปลี่ยนคางเดี๋ยวเปลี่ยนคางก่อนเอานี่ไงลงน่ะมันค่อยดี เอาไงลง บอนี่แม่ไปมันน่ะกลับคางกลับคางกลับคางท่อ
เอาไหม
นี่ เปลี่ยนคางไหม เอาคางไงลง นะครับการทำธนาคารน้ำใต้ดินนะครับแบบไข่ไดโนเสาร์นะครับ เราก็จะ นำตะกร้า2ใบนะครับมาทำแล้วก็ผ้าเขียวห่อนะครับ เจาะก้นอีกทางหนึ่งนะครับ นี่นะครับวิธีการเอารถที่หัวกันซะน้อยคนนี้
เขาไม่เฮ็ดงานไม่เฮ็ดอะไรอย่างมึงหนีไกลจริงกูเลยปะ
นี่นะครับ วิธีการทำนะครับไข่ไดโนเสาร์
เอาไว้จะปูน้ำนั่นเด้อ
นี่มันต้องปูหนา
เป็นกันนั่นเด้
นะครับ
แสดงว่าอันนั้นไง
หลังจากนั้นนะครับเราก็ไปชมนะครับ
ว่าแต่บักตะวิดเข่าเบิ่งพ่อใหญ่น่ะในแหวงยางได้บ่เนี่ยเบอร์2
นะครับแล้วก็เอามาขุดหลุมนะครับขุดหลุมลึก 1.50 เมตรนะครับ โดยคนขับแมคโครนี่ครับคนนี้ครับ
โอ้ย เนี่ย ตลอดแต่แล้วมึงเสียมเราไว้เขาหมดมึงก็ต้องว่าคุณขับแมคโครหรอก
นี่นะครับแล้วก็นำไข่ไดโนเสาร์ลงไปนะครับแล้วก็เอาหินลง ก่อนนะครับ ถึกทัวได้ถึกทัวคนนี้น่ะ ระวังทัวเลย
บาทให้พี่เหรอ
โอ้ยฟิงในมือนั่นเบิดไป300พุ่นน่ะทัวเส้นเดียวเนี่ย เอาว่าเสียถามไม่เที่ยงไง
ต่อละ10 บาท2 3อันนึงแบบป้า
นี่นะครับ เราก็เอาไข่ไดโนเสาร์ลงไป
ค่าแรงนะ
เราเอายางรถครอบไว้นะครับแล้วก็หินลงนะครับให้เต็ม หลังจากนั้นเราก็เอาผ้าเขียวปูอีกทีนึงนะครับแล้วก็
นั่นละ
เอาหินเล็กๆวางใส่ข้างบนนะครับ ค่อยๆนะครับใช้แรงงานในชุมชนเรานะครับ อันนี้ก็เป็นหัวหน้าเขตนะครับหัวหน้าเขต หัวหน้าเขตครับวันนี้เป็นตัวนำนะครับนำทีมระวังถึกทอได้สัว กินแห้งไรล่ะ
เดี๋ยวรับผิดชอบเด้อ
นี่บ่เสียผู้ใดบ่เสียกันไอ้ตีบ่เสียพญเที่ยง
บ่เสียดอก500
พญเที่ยงหนักกว่าเก่าอีก นี่ก็เป็นอบตนะครับกับช่างคูณนะครับช่างใหญ่ ประจำหมู่บ้านของเรา
โอ้ดีว่าเสียตั้งตัวมัน
นี่ก็เป็นพ่อใหญ่หวังนะครับตอนนี้ก็มาช่วยนะครับในชุมชนเรานะครับเพื่อที่จะ ทำธนาคารน้ำใต้ดินนะครับแล้วก็เวลาหน้าฝนนะครับน้ำก็จะมาขังอยู่ตรงนี้ น้ำจะมาขังถนนตรงนี้นะครับ มันก็จะแก้ปัญหาน้ำท่วมขังได้นะครับ นี่นะครับ
ปิดได้ตัวจะปิดหมดไปยัง
น้ำจะท่วมขัง เราก็ไม่ต้องไปทำรางน้ำนะครับ ใช้รางน้ำมันหมดเงินเยอะนะครับทำธนาคารน้ำใต้ดินดีกว่าครับ งบน้อยแก้ปัญหาได้นะครับ
จ่ายแค่ได้200 กว่าบาทเองเนาะ
เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวมาตัดต่ออีกทีนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ใช้ผ้าปูนะครับ ผ้าปูเสร็จแล้วก็หินเล็กๆนะครับทับ บนนะครับ
เบิดพอดีเลยหิน
สถานที่เราทำนะครับ ก็คือเป็นบริเวณข้างถนนหมู่บ้านนะครับ เพราะว่าช่วงนี้น้ำจะท่วมขังนะครับ เราก็ต้องทำเพื่อที่จะระบายน้ำให้ลง ข้างถนนตรงนี้นะครับ กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยว มีฝนตกเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูนะครับเราจะส่งให้ดูว่ามันแก้ไขปัญหาน้ำท่วมได้ขนาดไหนนะครับ โปรดกดติดตามไว้นะครับ